แถวหนึ่งมันมี
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาบ่าวเฮงมาเอาปลาเอาพันธุ์ปลานิลครับนี่ปลานิลแปลงเพศครับ
5,000 อันนี้ 10,000
You make me feel so.
ตัวนี้เป็นตัวแถม
โอ้10,000 โตเลยครับพี่น้องนี่ปาดบ่ยอง
ครับ
10,000 โตเลยนี่
หมื่นหวะ
หมื่นกับ 1,000 แถมพัน
หมื่นเลยนี่
ยาไปหมื่น
ครับ
อืม จังเลยบ่าวเฮง
ตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่อยู่ครับ
ครับมื้อนี้บ่าวเฮงมาสั่งพันธุ์ปลานะครับอยู่สุรินทร์ครับอยู่แยกหนองเต่าครับ
ผมมีแถมปลาแปลกๆไงบ่
กูมีแต่ปลาว่านเอามาบ่ได้เนาะ
มีปลาว่านแถมบ่ ปลาโลมาบ่มี
ใส่เบิดบ่ล่ะนี่
อาจว่าสิเบิดอยู่
เออ
ฮะ เบิดอยู่แม่นบ่บ่าวหยอง
ผมเบิดผมถือกระเพื่อน
ถือยางไว้เมื่อเฮือนได้อถ้าบ่เบิด นี่ครับไอ้บ่อ พันธุ์ปลาเพิ่นครับโอ้น้ำขุ่นแนมบ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง โอ้ เต็มเลยนี่ บ่ออนุบาลพันธุ์ปลาหน่อยไว้ขายครับ
น้ำมันมีเนี่ย
หาหยังบ่หยอง
ปากกา
เอาเห็นหยังเดี๋ยวนี้
ที่เขียนวะ
เขียนใส่ถุงนะ
300
เขียนใส่ถุงเห็นหยังเดี๋ยวนี้
เขียนซื้อเจ้าของเนาะ
โอ้เขียนใส่เจ้าของไว้โอ้จองเขียนว่าถุงนี้จองว่าติ
เนี่ย นี่ของผมเนาะ
<laughs> แล้วนุ่นเด้พี่เราแถมให้ทุกคน โอ้10,000 โตเลยพี่น้องเอ้ย
10,000 ตัว
แถวละ 2,500 แต่
แถวละ 2,500
บอก
สีแถวนี่ไอ้สี
ครับ
บอก
ทุ่งนี่บ่
แถวละ 2,500
อ๋อแถวละ 2,500 ตัว
ครับ อันนี้มันสี่แถวสี่แถวก็เป็น10,000
2,500 ตัว
ตัว
อืม
10,000 ตัวตัวนี้ก็เป็นตัวแถม
ครับผม
อ๋อ
ครับ
กันขาดกันเกินกันลด
บอกครับ
ไอตัวนี้เป็นตัวแถม
เพราะ ผมกลัวผมเสื้อนะเพราะว่าเสื้อปลาเพิ่นที่ผมเอาไปสองแรก2,200
แปลงไหมแปลงไหมพันแปลงไหม
ตัวละที่ครับที่ผมเอาไป
ผมมีปรากฏบ่
ไปแล้วไม่มีขาดใช่ไหม
ครับไป2,200 ตัวแล้วก็เอาไปแบบไงขายไว้ไงไว้ไว้
โอ้บ่เฮงแต่ก่อนมาซื้ออยู่นี่บ่
โตเร็วครับโตเร็ว
ไปอยู่นี่วะ
แปลงเพศอะโตเร็ว
2,200 โต
ครับ
วันไหนมาอยู่นี่บ่
ไปอยู่นี่วะ
เห็นปลาเรายัง
ปลานิลแปลงเพศครับพี่น้อง
7 ขีด
อันนี้9 ขีดนะ
ไอ้ที่แกเลี้ยงแหมที่บ่าวเฮงเลี้ยงนะ
โอ้
แกเลี้ยงได้7 ขีด
อ๋อตัวละ7 ขีด
ครับ
โอ้7 ขีดถือว่าใหญ่แล้วนะ
ปลา 2,200 ตัวค่าหัวอาหาร30,000 ซ้ำเลยมันสิบนไงจะขีดไปซอย หัวอาหารกับพอจะน้อง
ค่าอาหาร 30,000 ขายได้อยู่
ไม่การ ครับ
ขายได้อยู่ประมาณ 42,000 ไป
นั่นแหละประมาณนั้นเลยครับประมาณ
แค่นั้นแหละ
เพราะทุกอย่างมันต้องมีการอาหารมีการลงทุนทุกอย่างครับคือแบบความสุขกับตัวเฮานะคือตอนนี้ผมเสียลงจาก10,000 ตัวครับ เพิ่นกระแถมมาพันตัวปะ
พันตัวครับ
แถ
ครับ
มมา1,000 โตโอ้ เซ็ตบ่ยองที่บัดนี้ โอ้เสร็จบ่ยองเลยบัดทีนี้
บ่ต้องไปเลี้ยงยังมีหัวปลาคอเนี่ยสั่งบ่ได้เนาะปลาปลาขึ้นที่ดาว
บ่ยองมาเขียนซื้อไว้เถอะ
เช็คเสร็จแล้วขึ้นเลยครับ
มาป้าขึ้นมาที่นี่
1 2 3 4 5 6
เอาเช็คเบิ้งเช็คเบิ้ง
7 8 9 10 1
2,500 5,000
ครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาขึ้นไปแถวกัน
เอาขึ้นไปแถวขึ้นไปแถว
3 4
เอาตัวแถมมาก่อน
8 9 10
เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างน้ำมันบ่หอนเนาะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
10เอามายองขนขึ้นขนขึ้น
แถวที่หนึ่ง
เอาแถวที่หนึ่งตัวของแถมของบายองก็ขึ้นแล้ว
อันนี้แถวแถม
เอามาไปแถวกัน
โอ้ อันนี้เบาเฮงเอารีโวมาขน พันปลาครับพี่น้อง
ครับ ลูกปลาพันปลามาแล้วครับพี่น้อง
ลูกปลาเสียไปขายให้เสียไปเลี้ยงด้วยเนี่ย
ปลาเลี้ยงปลาปล่อย
เสียไปขายให้ไปเลี้ยงเนี่ย
พวกเอาไปเลี้ยงกันเนาะรุ่นนี้เอาไปขายกับไปบกสิบ่ได้กลัวบ่
ปลาเลี้ยงปลาปล่อย
ระวังเบาหยองหลักมกนะคืนนี้
อย่าบอกนะว่าพรุ่งนี้ไม่ไอคืนนี้ไม่ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ก็หมกอย่างเดียว
เลี้ยงเลี้ยงมากินมาแล้ว
แล้วใส่ไม่ต้องมกขึ้นนี่นะ
เรามาหาปลาไก่วันนี้ที่เมืองสุรินทร์เลย
เรามาหาปลาไก่อยู่ที่เมืองสุรินทร์เลยดิ
เอาไปหมกเย็นนี้
เอาไปหมก
เอาละ
เอาปลาเบาเฮงไปหมกเบาหยอง
มันหลายพวกกับผ่านวัดได้กับจอดวัดนั่นละ
เฮ้ยเบาหยองไม่ได้เขียนซื้อไว้ดิ
เย็นนี้อันนี้วั
เท่ากันครับถุงละ 250
ดสันติวิเวกอันนี้วัด
เท่ากันทุกถุง
ไอ้ ผ่านหลายวัดอยู่ วัด
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการลงทุนครับพี่น้องเอ้ย
จะไปทำบุญเหรอทำบุญคนละถุง
ทำบุญครับทำบุญ
ทำบุญคนละถุง
ปล่อยปลาปล่อย
ครับพี่น้องติดตามครับ
ถ่าย
ตามไปครับ